ว่ะเออเชื่อคนง่ายเชื่อคนง่าย
แหม มีมีมีตอบลง
เดินเดินอย่าเดินตกเวทีนะ
นะฮะ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเลยนะเดี๋ยวพี่จะให้ member เข้าไปกอดกี่คนก็ได้อันนี้แล้วแต่เลย แล้ว ไทยจะต้องทายให้ถูกว่ามีกี่คนที่มากอดและใครกอดบ้างนะฮะ
ได้กอดไม่อย่าผลักก็พอ
เออไม่ผลักไม่ผลักพร้อมไหมบีอาร์ทุกคนพร้อมไหมฮะ อยากให้ใครมากอดไทยดีกว่า ใครฮะ พี่เจน หลายคนใครนะ น้องนิกอ่าเขา request แต่ไม่รู้ไงไม่รู้ว่านิกจะเข้าไปก่อนไหมอ่ะ บัตรที่เหลือสิบเอ็ดคนพร้อมไหม
ๆพร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับปิดตาทายก่อนนะครับน้องไทยเริ่มได้ฮะอ่าเอาละ เฮ้ยตอนนี้อ่า เกี่ยงกันอยู่ว่าเอ๊ะจะเป็นใครอ่าเฮ้ย ไอ้เปิ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเซิร์ฟ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เฮ้ยเซิร์ฟ เฮ้ยเซิร์ฟโอ้โห เออเจอ มีการจับสำรวจมีการจับสำรวจ
มันจะรู้เรื่องไหม
บางคนแค่เดินผ่านบางคนแค่เดินผ่านไม่ได้เข้าไปก่อน
กี่คนนะพี่ท็อปกี่คนนะ พี่ท็อปกี่คนนะ
กี่คนก็ได้ เอาเท่านี้พอแล้วกัน ทุกคนออกมาฮะ
เอาสัก สักสามไปไหมสักสามไป
ทุกคนออกมาฮะ เฮ้ย อ่ะน้องไทยเปิดตาได้ นี่ผมยังไม่รู้เฉลยเลยกี่คนหมุนดูนัวไปหมด กี่คนนะเมื่อกี้
น่าจะห้าได้ แต่ว่าสุดท้าย
สามเหรอ
สุดท้ายเหลือสาม
สามเลยสามอ่ะ